นะครับ กดเลยลูก Got it. ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลย นั่งเรียนเตรียมใบงาน เราเรียนเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีนะครับวันนี้ ประเภทของเครื่องดนตรีไทยนะครับ เพื่อนๆก็จะอยู่จอมุมขวาอยู่ด้านขวานะลูกนี่เพื่อนๆเรา มาดู อ่านพร้อมกันลูก1 2 3
ประเภทของเครื่องดนตรีไทย
โอเคปิดไมค์ได้ ต่อนะครับ เอาแค่สองอย่างก่อนเครื่องดนตรีไทยมีสี่ประเภทอะไรบ้างมีใครรู้บ้าง มีสองอย่างแล้วที่เห็นอยู่ในจอนี้ มีดีดมีสีอะไรต่ออีกลูกอีกสองอย่าง
ตีเป่าค่ะ
อีแล้วก็เป่าถูกต้องนะครับมีคนตอบถูก
ตีเป่า
ไอ้คนที่เรียนโรงเรียนไม่ตอบเลยอ่ะคนที่บ้านตอบหมดเลย นะแข่งกันนะใครที่อยู่กับโรงเรียนกับที่บ้านแข่งกันนะลูก ในรูปภาพหนูเห็นรูปภาพไหมลูก มันจะมีตัวแทนของเครื่องดนตรีแต่ละประเภท อย่างเช่นประเภทแรก ประเภทเครื่องดีดเห็นไหมตัวนี้คือเครื่องดนตรีอะไร ทำไปแล้วให้ทำไปแล้ว มันชื่อว่าอะไรเนี่ยเครื่องดนตรีชิ้นเนี้ย ที่บ้านทางบ้านว่าไงลูกทางบ้าน ชื่อว่าอะไรลูกเครื่องดนตรีชิ้นนี้ทำไปแล้วไป
ครูครับ
จากอะไรจากอะไร
ครูครับ
ครับ
หนูไม่ได้ยินเสียงครูอ่ะ
อ้าวกูปิดไว้เหรอกูปิดเสียงไว้เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อปิดเสียงไว้
ไม่มีใครรบกวน
เปิดแล้วนี่เปิดกูเปิดเสียงไว้ได้ยินไหมเนี่ยได้ยินเสียงครูไหมลูก ได้ยินไหมอ้าวงานงอก
บอก
ได้ยินอยู่ครับแต่มันเบามากเลยอ่ะ
เสียงดัง ใช่
พี่เด่น เดี๋ยว
<laughs> เพิ่มเสียงหน่อยลูกหนูเพิ่มเสียงหน่อย เพิ่มเสียงหน่อยนะ
ผมไม่ได้ยินนะครับ
เฮ้ย ไม่ได้ยินเหรอ ตอนนี้ได้ยินไหมลูกได้ยินไหมตอนเนี้ย
ได้ยินแล้ว
แล้วค่ะ ค่ะ
เพิ่มเสียงเลยนะลูกเพราะว่า ครูก็เร่งสุดแล้วในเนี้ยในโน้ตบุ๊กกูเนี่ย เนาะ <coughs> เร่งเสียงหน่อยลูก ของครูเต็มที่แล้วสุดแล้ว อ่ะต่อ
หนูจับนี่ก็ได้ลูกเพราะว่ามันที่เสียงมันแตกกับไอ้นี่
อ๋อ
เครื่องนี้ชื่อว่า จะเข้นะครับจะเข้ตัวแทนของเครื่องดีดก็คือ จะเข้นะครับตัวแทนเครื่องดีด นะยกตัวอย่างเช่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้ก็คือจะเข้ ต่อไปเครื่องสี ในรูปภาพเนี่ย ผมว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ชื่อว่าอะไรครับ ซอ ด้วงซอด้วง คนทางบ้านมีใครตอบมั่งไหมไม่มีเลย ช่วยกันตอบนะลูกคนทางบ้านนะครับ ต่อไปประเภทที่สาม อยู่ในประเภทเครื่องตีนะครับตัวแทนของ
ดนตรี
เครื่องตีมีคนตอบได้แล้ว แสดงว่าได้ยินใช่ไหมลูกเนี่ย เนาะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนี่เร่งเสียงนะเร่งเสียงนะลูก อันสุดท้ายเครื่องเป่าตัวแทนของเครื่องเป่าคืออะไร
คุยเปียวอ้อเปล่า
ขลุ่ย
ค่ะ
อันนี้คือขลุ่ยเพียงอนะครับขลุ่ยเพียงอดูมัน
ปิดเปิดเปิดนี่แหละเปิดก็เปิดเลย แค่นี้
โอเค เครื่องดีดนะครับ ดูนะครับลูก ไม่ต้องอ่านพร้อมกันนะเพราะว่าทางบ้านกับทางโรงเรียนมันจะไม่พร้อมกันนะลูก เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะครับเครื่องดีด คือเครื่องดนตรีที่ใช้มือหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดีดหรือสีนะครับที่สาย นะอันนี้มีแค่ดีดเฉยๆนะ ดีดหรือสีนะครับมันมีสองอย่างเลยได้ทั้งดีดและสี ดีดหรือสีอันนี้ในอยู่ในเครื่องดีดก็จะเน้นเครื่องเป็นดีดก่อนนะครับนะบางชิ้นจะได้ทั้งดีดทั้งสีแต่เราจะเน้นดีดก่อนนะครับ นะเครื่องดนตรีที่ใช้มือหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งดีด ที่สายนะครับแล้วจะเกิดเสียงดังขึ้น อย่างเช่นจะเข้ อะไรอีกที่เป็นเครื่องดีด พินอีสานเคยเห็นไหมลูกพินอีสาน
ไม่เคยครับ
ซึงเป็นเครื่องดนตรีภาคเหนือซึงนะอันนี้ก็ดีดเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างอันนี้ต่อไป ประเภทต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของจะเข้นะครับจะเข้ก็จะมีลักษณะ รูปทรงคล้ายๆจระเข้นะครับสมัยก่อนนี้ หน้าตามันเหมือนกับจระเข้เขาก็เลยใช้คำว่า จะเข้ จะพูดว่าจระเข้เลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้เหมือน 100% นะ จะเข้นะครับเป็นเครื่องดนตรีดีดที่วางแนวนอนราบกับพื้น นะทำด้วยไม้ท่อนนะครับ เขาจะขุดแต่สมัยนี้เนี่ยมันหายากมากที่เป็นไม้ขุด เขาจะขุดให้มันเป็นโพรงภายในนะเป็นไม้ท่อนเดียวเลยแต่สมัยเนี้ยมันจะเป็นไม้ที่เป็นแผ่นชิ้นใหญ่ๆมาประกอบเข้าหากัน นะแต่เป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้ไม้ขนุน เป็นไม้แก่นข้างในของขนุนเนี่ยแล้วเขาก็จะใช้วิธีการขุด นะแล้วค่อยๆค่อยๆเอาไม้ ขุดเอาเหล็กเนี่ยเขาใช้สิ่วแล้วค่อยๆขุด นะก็จะกลายเป็นโพรงพอเป็นโพรงปุ๊บเขาก็จะ มาทำมาวางสายนะครับ มีนะครับด้านล่าง ก็จะแปะ <coughs> มีพื้นนะครับพื้นท้องใต้ล่าง เจาะรูระบายอากาศพอสมควรมีเท้า นะ ทั้งหมด4เท้านะครับ เท้าก็คือเหมือนเป็นตัวที่สัมผัสกับพื้นนะลูก มาเป็นขาเป็นขาเขาเรียกว่าเป็นขาก็ได้แต่เขาเรียกว่าเป็นเท้านะมีเท้า4เท้า <coughs> มีสายต่อไปนะมีสาย3สายนะครับสายเอกสายโทสายตรีนะครับแต่สาย1 2 3นี่แหละ นะก็จะมีเสียงสูงกลางต่ำ คนที่เรียนในโรงเรียนก็เงียบๆด้วยนะครับ การบอกเพื่อนเงียบๆหน่อยครับ เสียงเข้านี่นะลูกเสียงเข้าตรงนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างของเครื่องดีดนะครับนี่จะเข้ ต่อไปเครื่องชิ้นต่อไป นี่ดูหน้าตาของจระเข้นะลูก แหนลูกแหนเขาเรียกว่าแหนลูก แหนไม่ใช่แหนนะลูกตรงเนี้ย แหนหอนอแอแหนนะลูก ไม่ใช่แหนนะลูกแหน ดูแต่ละส่วนของจระเข้นะครับ เริ่มจากตรงส่วนหัวเลยเขาจะมีเจาะรางไหมตรงนี้จะเป็นจุดที่ จุดที่ เส้น สายนะครับสายเขาเรียกว่าสายของจระเข้เนี่ย จะไปพัน กับลูกบิดนะเพื่อเป็นการปรับเสียง นะจะมีอยู่ด้วยกัน3ลูกบิด นะสายหนึ่งก็ตามลูกบิดไปเลยสายหนึ่งก็อยู่ ด้านล่างสุดตรงนี้นะครับสายสอง แล้วก็สายสามอยู่ไกลสุดนะครับ นะ ก็เวลา ปฏิบัตินะครับเขาก็จะมีวิธีการจูนเสียงบางทีก็จูนกับระนาดบางทีก็จูนกับขลุ่ยนะครับ นะ <coughs> ต่อไป ยองหรือซุ้มนะครับจะอยู่ตรงนี้จะเป็นตัวคล้ายๆตรงคอกีตาร์ คอกีตาร์ก็จะมีเฟล็กนะตรงเฟล็กกีตาร์นะครับเป็นตัวรองสาย ก่อนที่จะมาสู่ เขาเรียกว่านมตรงนี้ก็เป็นนมนะลูก เนี่ยตรงสีขาวๆเนี่ย นะแต่ละอันก็เรียกเป็นนมเดี๋ยวมันหมดยังอ๋อยังเนี่ยนมไม่ลูกนี่ที่เขาชี้อยู่นะ เขาเรียกว่าเป็นนม นะเวลาเล่น โอ้ย เสียงรบกวนเดี๋ยวครูจะสอนก่อนเดี๋ยว ไม่ต้องให้มันดังนั่นแหละ ต่อไปนมนะมีอยู่ใน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ11นม นะครับ จะมีโต๊ะตรงนี้จะเป็นตัวยึดสายนะครับ นะแล้วมีแหน มีสายนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องสี ดูต่อเลยนะลูกดูต่อยาวเลย เครื่องสีนะครับ คือเครื่องดนตรีที่ใช้เส้นหางม้าหลายๆเส้น นะอุปกรณ์ที่จะใช้สีนะครับ หางม้าเคยเห็นหางม้าไหมลูก เวลาเราไปจับหางม้าเนี่ยมันจะรู้สึกสากๆนะ มันจะไม่เหมือนเส้นผมธรรมดาเนี่ยมันจะแข็งๆแล้วก็สากๆนะมันหยาบๆอ่ะมันเขาเลยนิยมเอามาสีกับซอ เอามาสีกับเครื่องดนตรีหลายๆชนิดนะครับที่เป็นเครื่องสี เขาจะเอามารวมกันนะครับแล้วเกิดเสียง นะสี วิธีการสี นี้ตัวอย่างอันนี้คือซอด้วงนะครับ นะเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีที่มีสองสายนะครับมีสายเอกกับสายทุ้ม นะส่วน ลำตัวเนี่ยเดี๋ยวจะดูอันต่อไปดีกว่าจะได้เห็น มาดูตรงนี้จะเห็นชัดกว่า เขาจะมีแต่ละองค์ประกอบนะครับเขาจะมารวมกันมีชื่อนะครับเขาจะมีชื่อ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาชี้ตรงนี้ที่ผมเขียนว่าหน้าซอเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนของหนังสัตว์นะครับ โดยเฉพาะหนังสัตว์ที่เป็นหนังบางๆที่นิยมเอามาใช้ก็คือ หนังงู นะครับหนังของงูนะครับ snake อะ snake นะหนังงูนะครับมาปิดตรงด้านนี้ นะตรงนี้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับเป็นทรงกระบอก นะเป็นกระบอก คันชักมาดูตรงคันชักนะครับกัน ดูตรงคันชัก คันชักเนี่ยตรงด้ามเนี่ยเป็นไม้แต่ส่วนที่สัมผัสกับตอนะครับ จะเป็นหางของม้านี่ตรงนี้เนี่ยลูกยืด ดูปลายลูกศรนะลูกเนี่ยเป็นส่วนของหางม้านะครับ มีหย่องตรงนี้จะเป็นหย่องนะครับทำมาจาก เขาเรียกเป็นนวมเป็นหย่องนวม นะเป็นลักษณะนุ่มๆนะเหมือนหมอนนี่แหละ นี่ส่วนสายนี้ทำมาจากหนังวัวนะครับเป็นส่วนท้อง ของวัว ส่วนทวน นี่ส่วนก็จะทวนนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ส่วนหัวขึ้นไป ถึงตรงถึงปลายนี่นะครับทวน แล้วก็จะเป็นลูกบิด อย่าคุยนะครับคนที่อยู่โรงเรียนอย่าคุย ลูกบิดนะครับก็จะคล้ายๆกับจะเข้ก็จะเอาสายขึ้นมาพันไว้แล้วก็ใช้วิธีการใช้ก็คือใช้ปรับเสียงนะครับให้มันไม่เพี้ยน ต่อไปเครื่องตี ลักษณะของเครื่องตีนะครับของเครื่องตี นะก็จะมีทั้งใช้ไม้ตีและใช้มือตีนะครับ นะก็จะเกิดเสียงเช่นเครื่องตีประเภทระนาดเนี่ยจะใช้ไม้ถ้าใช้มือก็จะเป็นพวกกลองยาวรู้จักไหมลูก รู้จักเนาะ รู้จักนะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะของระนาดเลยดีกว่า ดูลักษณะของระนาดนะครับ ผืน คำว่าผืนเนี่ย ใช้ได้หลายอย่างเช่นเสื่อหนึ่งผืนใช่ไหมลูก ลักษณะมันก็จะเป็นแพรเหมือนเป็นผืนยาวไปเลย นี่ลักษณะของลูกระนาดนะครับจะเรียกว่าหนึ่งผืน ใช่ลูกใช่ครับ ตีลงไปมีทั้งหมด21ลูกนะครับผืนหนึ่งผืน ส่วนไม้ระนาดก็จะมีทั้งไม้แข็งและไม้นวม ไม้แข็งเวลาตีมันก็จะเสียงดังมากๆ ใช่อันนั้นคือไม้ทุ้มที่หนูเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ เพื่อนเพื่อนสงสัย ไม้ทุ้มก็ตีลงมาก็จะไม่ดังมากแล้วก็เสียงมันก็จะทุ้ม ไม่เหมือนไม้แข็งไม้แข็งจะหนวกหูเสียงดังกังวานใส เดี๋ยวจะมีโขนมีราง นี่โขน โขนส่วนโขนก็คือส่วนด้านข้างนะครับ ส่วนด้านข้างนะจะเป็นหน้าโขนทั้งสองฝั่งเลย ส่วนรางเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นรางข้าวเหมือนรางข้าวหมูอ่ะ โค้งๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมี เท้านะครับตรงเท้านี่ก็คือเป็นฐานที่จะไว้สำหรับตั้งนะครับเขาเรียกว่าเท้า สุดท้ายเครื่องเป่า เดี๋ยวมาดูหน้าตาของเครื่องเป่า คุย มันจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะอันนี้คือด้านหน้าที่มีรูเยอะๆเนี่ยด้านหน้า ด้านหลัง จะมีรูอยู่ด้วยกัน3จุดนะครับเดี๋ยวอธิบาย อ้าว คุยหาย จะจบแล้วลูกจะจบแล้ว จะมีรูคุย เล้าคุยเล้าคุยก็คือคุยเนี่ย ลักษณะนามนะครับเขาจะเรียกว่าหนึ่งเราเรียกว่าเรารอเอาเรานะครับ ถ้ามีหนึ่งอันก็เรียกว่าหนึ่งเรา นะครับถ้ามีสองก็เรียกว่าสองเรา นะ ส่วนที่เป่าก็คือตรงนี้ขาวๆด้านบนเนี่ย เวลาเป่าเหมือนเขาเรียกว่า เดี๋ยว จะขึ้นรูปภาพให้ดู มีป่านกแก้วตรงนี้เขาเรียกว่าดากเป่านะครับตรงนี้แต่เขาไม่ได้เขียนไว้ในนี้จะมีป่านกแก้วตรงนี้จะเป็นจุดที่เสียงจะออกตรงนี้เวลาเป่าถ้าอยากให้เสียงดังๆเอาไมค์จ่อตรงนี้ เวลาจะให้เสียงดังก็ต้องจ่อตรงนี้นะครับ รูคลุยอันนี้สำหรับให้นิ้วไว้ปิดเปิดนะครับ <coughs> เวลาเราจะปิดเปิดมันก็จะเปลี่ยนเสียงเนี่ยต้องปิดตรงนี้รูนะครับรูคลุย
ครูครับ
ครับ
ขออนุญาตไปปัสสาวะได้ไหมครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับในภาพ อยากเห็นหน้าเพื่อนเนี่ย กัน กันตอบนะ ดูในจอคุณหนุ่มเลย ภาพที่หนึ่งนี้คืออะไร ภาพนี้คืออะไร
ภาพใบงานครับ
ใบงาน ภาพที่ครูชี้อยู่คือเครื่องอะไร เครื่องนี้
แคนครับ
แคน
ค่ะ
แคน ต่อไปภาพนี้คืออะไร
ซอด้วงครับ
ต่อด้วง หนูก็เอาชื่อแต่ละอันเนี่ยมาเขียนในช่องดีด จะมีอะไรแคนหนูก็ใส่ในช่องนี้ใช่ไหม แคนอะไรอ่ะซอด้วง ข้างล่างสุดก็จะเป็นขิม ใช่ไหมเนี่ยขิม อันนี้คือขิมนะลูกขิม หนูก็จะเอาผ้าเอาชื่อมาใส่ตรงนี้นะครับ ประเภทดีด เดี๋ยว ดีดสีตีเป่าอ๋อ ให้เอาเครื่องดนตรีทั้งหมดเนี้ย ให้เลือกมาใส่ตามช่อง ใส่ตามช่องประเภทดีดมีอะไรบ้างดีด นี่มีพิน นี่พิน นะโหจะหมดเวลาแล้ว ประเภทดีดมีอะไรบ้างพิน มีจะเข้ นะครับประเภทดีดนะครับดีด
อืม
มีอะไรอีก มีพินมีจะเข้
ผิง สองม่วง
มี สล้อ
ลี
มีสล้อ ต่อไปสี สีก็จะมีซอด้วง ซอด้วง
มีสองด้วง้
ซออู
สองอู้
ครูเอาไฟล์หายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวครูจะส่งไฟล์ให้หนูดูอีกทีนะภาพชัดๆอ่ะ นะ ตีประเภทตี ตีก็จะมีระนาดเอก
หน้าดี
มีขิม ขิมใช้ไม้ตีเห็นไหมเห็นไม้ขิมไหมลูก จะมีไม้ขิมตี ไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังนะแล้วก็จะเป็นของวง
ของ
อันนี้เขาเรียกว่าคล้องมอนเรียกว่าคล้องเฉยๆก็ได้ลูกคล้อง ต่อไปเป่า ประเภทเป่าก็จะมีแคน อันนี้แคนอยู่ในประเภทเป่านะลูกเป่า มี ปี นี่พระอภัยมณีเป่าปี ปีไปแล้ว ครับไปไหนลูก ครับไปลูกไป เอาสุดท้ายน่าจะอันนี้อยู่ด้านบนอันนี้น่าจะเป็นขลุ่ยเนาะ นี่ขลุ่ย นี่ขลุ่ยขลุ่ย เนาะ มันก็จะครบนะครับดีดสีตีเป่า12ช่อง12ช่องหนูก็จะเอาชื่อของเครื่องดนตรีตรงเนี้ยไปกรอกลงในช่องแต่ละประเภทแค่นั้นเองไม่ยากเนาะลูกนะ ทำได้ไหมครับไม่ยากเนาะ เดี๋ยวครูจะให้ใบงานที่ชัดๆลงไปทีนึงนี่ ครูทำหายในไฟล์ อ่ะโอเค หมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆไปกินข้าวกันแล้วทางที่โรงเรียน มีใครสอบถามอะไรไหม เดี๋ยวดูย้อนในนี้พรุ่งนี้กลับไปทำที่บ้าน นะไปดูย้อนได้ลูก
ครูครับ
ครับ ว่าไงครับ เสร็จแล้ว
ใบงานหน้าไหนครับ
หนูไม่เห็นเนาะเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ย หน้าตาแผ่นที่สองไงลูกแผ่นที่สองอ่ะ ประเภทของเครื่องดนตรีครับ